ทุกท่านเคยสงสัยไหมว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงต้องทรมานตัวเองถึง6 ปีเต็มก่อนตรัสรู้ ในอดีตชาติเมื่อพระพุทธเจ้ายังเป็นมานพชื่อว่าโชติปาละ ในสมัยนั้นมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระนามว่ากัสสปะพุทธเจ้าที่กำลังเผยแผ่พระธรรมอยู่ในขณะนั้น โชติปาละได้ไปเจอกับพระกัสสปะพุทธเจ้า และด้วยความเย่อหยิ่งเขาได้กล่าวดูหมิ่นพระองค์ว่าจักมีโพธิมณฑลแต่ที่ไหน โพธิญาณท่านได้ยากอย่างยิ่ง หมายความว่าการตรัสรู้จะมีได้ที่ไหนกัน การได้โพธิญาณของท่านนั้นเป็นไปได้ยากมาก นั่นคือโชติปาละได้กล่าวเหน็บแนมพระกัสสปะพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจริงๆ คำพูดนี้กลายเป็นกรรมที่ติดตามมาเมื่อมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ด้วยวิบากแห่งกรรมเก่านี้ พระองค์จึงต้องทำทุกกรกิริยา ณ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พระองค์ได้ทรมานตัวเองตลอด6 ปีเต็ม สิ่งที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกกรกิริยาอย่างหนัก เช่น อดอาหารจนแทบตาย นั่งสมาธิในสภาพที่ทรมาน ทำตัวให้ผอมโซจนกระดูกโผล่ หลังจาก6 ปี พระองค์ทรงตระหนักว่าเรามิได้บรรลุโพธิญาณด้วยทุกกรกิริยานี้ การทรมานตัวเองไม่ใช่หนทางสู่การตรัสรู้ พระองค์จึงทรงเปลี่ยนวิธี หันมาทำสมาธิแบบสายกลาง และในที่สุดก็ทรงตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราอันบุพกรรมตักเตือนแล้ว จึงแสวงหาโพธิญาณในทางที่ผิด แปลว่าเราถูกกรรมชั่วชักนำ จึงหาความรู้แจ้งในทางที่ผิด แม้กรรมเก่าจะมีพลัง แต่ด้วยปัญญาของเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ บัดนี้เราเป็นผู้สิ้นบาปและบุญ เป็นผู้ไม่มีอาสวะจักนิพพาน สาธุ